สวัสดีและทักทายทุกท่านกับวันหยุดชดเชยครับ จันทร์ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด วันนี้พามาดูวิธีการตัดซาวด์ฟอนต์นะครับ หลังจากแจกซาวด์แจกโปรแกรมไปแล้วก็มาตัดซาวด์ไว้ใช้งานกันครับ เปิดซาวด์ที่เราต้องการตัดมานะครับ วันนี้จะเป็นการตัดชุดกลองนะครับ คลิกไปที่ Empty นะครับ ในที่นี้ใช้ Vienna Beta ศูนย์จุดห้าหนึ่งศูนย์ นะครับ ตัวโปรแกรม สร้าง new file นะครับ ตั้งชื่อใส่ชื่ออะไรก็ได้ ในนี้ผมไม่ใส่นะครับ คลิกขวาที่ชุดกลองนะครับ ชุดกลองจะเป็นแบงค์หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะครับ คลิกขวา Copy มาถึงตรงนี้มาที่โล่งๆ คลิกขวาวาง นี่ชุดกลองมาแล้วครับ ตรวจสอบ จากนั้นให้ท่านทำการ Save As นะครับ ก็จะได้เป็นชื่อชุดกลองที่เราตัดออกมาสำหรับคลิปนี้การตัดชุดกลองขอจบเพียงเท่านี้ครับ คลิปต่อไปจะเป็นการแยกชิ้นชุดกลองครับ สวัสดีครับ